สบายดีพี่น้อง เห็นอีกแล้วลุงสบายดี เอฟ ซี ที่ยังแพงสุขุสุขคน มาเยิงจีน่าอีกเลยพี่น้อง ได้สี่ตัวเลยได้ ยังบ่เห็นเลยบ่ลุง ผมได้ไปเลยสี่ตัว เห็นหาได้สี่ มันนี้ก็มาเยิง ลูกมาหลายได้ลุงเอ้ย ลูกนะเพียบ แต่แม่พ่อมันนี่ ยังบ่หลายปานใด เด้เห็นอีกแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ มาเยืองจีนายอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มา มากับลุง เทน มันอยู่ตรงพเห็นจากโตเลยลุง ยังบ่พอเลยบ่ เดี๋ยวก็เจอลุงเอ้ย อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนก็นอนบ่หลับคันบ่เดึกเดึกแน่ให้มันเย็นก่อน ก็เลยพากันออกมา หาแนวอยู่แนวกินเนาะ ออกมาหาแนวกินได้ เมื่อคืนนี้เขยหล่ามาผู้เดียว พอได้อยู่เด้มื้อนี้ก็ มันกำลังเริ่มเห็นอยู่ แต่คือเขยหล่าว่าแหละ รอฝนอยู่คันฝนตกนี่โอ้ น่าสิหลายอิหยังก็ได้ ตอนนี้ทางลาวเฮานี่ แล้งหนักเลย แล้งหนักคักเลย เด้เห็นอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้สีดำโอ้สีดำนี่งามเด้ แมงจีนาย อันนี้แมงจิ้งหรีด แต่เก่ากันเห็นตัวหนึ่งมันสิเห็นสองเห็นสามเด้ มันสิเป็นหมู่ อันนี้คือบ่เห็นหมู่เนาะ ปกติมันต้องเป็นหมู่ แต่ลูกมันน่ะเห็นหลาย เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว โอ้ยหู กลับบ่ทันซับ เข้าหู เสียดายเลย บ่คิดว่ามีหู ส่วนหลายคันมันอยู่มันก็อยู่แถวปากหู คันเราจับซ่าก็ลิบเข้าหู ก็แล้ว มื้อนี้มีลมแน่ตอนตอนนี้เนาะ มีลม พอหัวเมื่อพัดวีวีอยู่ เห็นบ่ลุง
โมให้ลูกมัน
โอ้แม่มันยังบ่เห็นจักโตเลย อ่า
เราจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย
สงสัยไม่คือเนาะ
อยู่ไฟคนละไฟอีก
ไพ่แบบบ่ถนัดอีก เปลี่ยนกันบ่
ไม่ได้ตรงนั้น เริ่มรู้แล้วมันมองไม่เห็นที่ได้เห็นต้นเลยมันเข้ารูปูเฉยเลย
เออแสดงว่า เห็นแล้วแต่มันแห่เนาะ
แต่มองปั๊บสองตัวนี้ไฟนี่มันกระแดงเหมือนกันนั่นเลย
ดู
แต่ว่ามันไม่เจอมันสิ
และเลาะไปตามนี้แหละเลาะไปตามนี่ ทางผมมันค่อยมีอยู่ทางนั้น เลาะไปตามนะลุงแถวนั้นแหละ เดี๋ยวผมเบิ่งตามนี้ก่อน เห็นนี่แหละพี่น้องโอ้สีดำเลยตัวนี้ สีดำงามเลย นี่สิเป็นตัวแม่พี่น้องนี่ นั่นนั่นนั่น นะ ได้คือเก่าพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ค่อยเห็นเป็นหมู่ เมื่อคืนนี้เห็นเป็นหมู่ เธอสามเธอสี่ เธอสองมื้อนี้ มื้อนี้บ่ค่อยเห็นเป็นหมู่ลัดหูก่อนโลด ก่อนสิไป หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง ฮอดฤดูกาลอิหยังก็หาอันนั้นเนาะ พอได้กินเปลี่ยนอาหารไปนำ ลดค่าใช้จ่ายไปเล็กน้อยก็ยังดีเนาะ คาบหนึ่งก็เออ ไข่ อีกอย่างก็เราเปลี่ยนอาหารมาก็แซ่บเด้ สำหรับคนมักกินเนาะ แซ่บเด้อพี่น้องขัวจีนายก็ได้ คันผู้บ่มักก็คือว่าแหละแมลงเนาะ บ่แซ่บ มันมื่นบ่ลุง
มันโกยออกหมดน่ะ
โดย
ทาง ไอ้ข้างนางเขียวออกหม ต้องใส่กระสอบอย่างเดียว
ใส่กระสอบกับข้องเนาะ
ครับ
อ่านี่มึงพี่น้องเอ้ย
แล้ว มาเต็มรูปเลยเก็บเต็มข้องอ่ะเท่ากับเต็มไอ้แยงเขียวใส่ปลาน่ะ
โดย
ไอ้ห้ากิโลน่ะ ยาวอ่ะ พอตอนเช้ามาเหลือสองสามตัว
ไปหมด
เห็นแต่รู
<laughs>
รูที่มันมุดออกอ่ะโคนออก
ดู
พอไปดูข้างในบ้านที่ใส่บล็อกไว้ข้างๆโอ่งแล้วไปดูเป็นกองเลยไปนอนเรียงกัน ดีแต่มันไม่ออกไปมันก็ออกไปเยอะเลยแต่ว่า
อ๋อ
นั่น แบบขังไว้เหมือนในห้องครัวเราอย่างนี้นะ เหมือนทางเข้าบ้านนี่
มันก็เลยอยู่ตามแจเลย
มันก็อยู่เต็มนั่นแหละเต็มปุ๊บเลยทีนี้มันกระโดดไม่ได้มันก็โดดยังยังยังอยู่เต็มบ้านน่ะ
อืม
โอ้มาดูในถุงเอ้า แนวทำไมเหลือสองสามตัวมันมุดไอ้ตามแยงเขียวน่ะ
โดย
เป็นรูออกหมดเลย
อยากให้ฝนตกเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยส่งผลมาทางพี่แน่
ครับ
เนาะลุงเนาะ
ไม่มีอะไรเลยวันนี้ร้อน
ร้อน อยากให้ฝนตกขนาด
นี่เห็นแต่แมงปีกแข็งเลยที่นี่
เยอะเนาะ
โอ้ข้ารูคือตัวนี้โอ้โห
โอ้ยจากแมงเอียงดอกอันนี้
นี่แมงเนี่ยที่มันชอบเข้าหูน้องน้ำตอนนั้นน่ะ
อืม
นี่แมงแบบนี้แหละ
น่าจะอันเดียวกันนี่แหละลุงเอ้ย
ชอบบินวิว
น่าจะเป็นแมงปีกแข็งเนาะ
ถ้าบินมุดตามนั่นน่ะ ชอบเข้าเข้ามุ้งอ่ะ
แม่น
หน้ากลางมุ้งแล้วมันยังเข้าไปอยู่ตามพวกหุ่มตามอะไร
โอ้มันมันตัวน้อยเด้มันตัวน้อยตัวแข็ง
ไหนล่ะ
บ่ค่อยได้หลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่ บ่ซ้ำเมื่อคืนนี้ซ้
ยังไม่ได้พอช่วยน้ำจิ้มเลย
ำโดย มันแห้งแล้งโพดพี่น้องฝนบ่ตกจักเทื่อ หาหยังกับบ่ค่อยมี
เรา มาไม่ถูกวันด้วย
หาหยังก็บ่ค่อยมี ปีนี้แมงกะนูนก็พอบ่มี
ไม่ได้ไปขุดเลยปีนี้
บ่ได้ไปขุดเลย
อืม
แต่เก่าเราไปขุดแล้วจนเมื่อยขุดแล้วเนาะลุง
ปีจะได้ ปีแล้วได้ไปขุดแล้วเนี่ย
โอ้ย
ปีแล้วยังพอได้ไปขุดที่ว่าที่บาดาพาไป
แม่น
ที่หลังป่าแถวบ้านเขาเนี่ยนั่นยังว่า พอได้กินอยู่
ยังก็พอได้กินอยู่เนาะ
ครับห้าสิบหกสิบตัวพอได้กินอยู่
โอ้ถือว่าหลายนะฮะ
ครับปีแล้วเนี่ย
ของเฮาเขาเอาก่อนเฮาเลยเด้
มันก็ขุดต้องหลายรอบแล้ว
โดยปีนี้ติ
ไม่ได้สักตัวเลย
บ่เห็นฮอดแมงกะนูน
อืม
บ่มีผู้ใดฮอดได้แมงกะนูนปีนี้
เห็นแต่แมงดำๆ
เพราะว่าฝนฝนบ่ตกโอ้พี่น้อง แห้งแล้งคักสิได้เฮ็ดนาอยู่บ่ปีนี้เนาะ
แต่ว่าโน่นไปขุด
แต่เก่าคือมีฝนเทียมอันนี้คือบ่มีฝนเทียมเนาะ
ว่า
ตกลงมาจากลงมานี่
ปีนี้สงสัยจะได้ไปขุดตาม หน้าดำนาจริงๆเลยเนี่ย
แมงกะนูนนะลุง
อืม
คันป้านนะมันสิมันสิบ่มีดอกมันเลยยามเลยผมว่า
ไม่มันเพิ่งออกไง
มันออกน้ำรังบ่
อืม
พอฝนตกแล้วมันก็ออกเนาะ
ครับเพราะมันยัง มันไข่ลึกเด้ไม่เห็นบอก
โดย
แล้วมันรูมัน
เออไข่มันลึกได้คือหูมันเฮาขุดนั่นแหละ
ครับ
มันก็สิประมาณซ้ำนั่นแหละ
มันลึกอยู่
ลึกอยู่
เกือบศอกหนึ่งอย่างว่าจะไม่ได้เนี่ย
เออ
วนตามรากไม้ไปไง
แม่น
นอกจากไอ้ที่มันดินมันแข็งจริงๆดินโคก
ดินมันแข็งก็คืบนึง
ครับ
คันดินอ่องแน่ดินอ่อนแน่มันก็เลิกเติบอยู่
นี่ นั่นแหละ
มึงว่าน่ะแมงกะนูนแต่ก็แมงกะนูนมนสิเต็มอยู่
ตาแดงแป๊ดเนาะ
เออ
ไอ้ที่มันกินใบมะขามน่ะ
โดยตาแดง
ไอ้ตัว ไอ้ตัวทองทองเลยตอนนั้นน่ะ
โดยเอออันน่ะกินได้อยู่ลุง
อันน้อยไอ้อันขนาดกลางน่ะ
โดย แต่เก่าเต็มแล้วแถวนี้ อันนี้ เฮาบ่เห็นหอตาแมงกะนูน
ดูจน จนมะขามออกดอกหมดแล้วออกจะออกดอกแล้วเนี่ย
จนเฒ่าเลย
เนี่ยดูที่เนี่ย เนี่ยมันออกดอกออกนี่แหละ
โดย
จะออกหมากอีกรอบหนึ่งแล้วนะ
ยังไม่มีแมงกะนูนเลย
เนี่ยกำลังต้มเลยเนี่ย ต้มอึ่งเนาะ
โอ้
แซ่บ
บ่ยกเอาเลยอิหยังก็บ่มี ปีนี้ยอมรับเลย
ไหน
แล้งคักขนาด
แมงอะไรบินอยู่แค่
แมงสร้างบ่
แมงอะไร
โอ้มันก็มีอยู่ในลุงแต่มันบ่หลาย นี่นี่
ตัวน้อยๆบาง
ตัวตัวตัวน้อยตัวนึงพี่น้องนั่นเลยนะ
ๆนี่เออนี่เนี่ยตัวตัวขนาดกลาง
เออพอดีแซ่บได้ซ้ำนี่
นี่
แต่ให้นั้นมันอึดนะลุงเนาะ
นั่นน่ะ
มันอยากมีอยู่
กำลังมาแต่มันไม่เยอะ
เออ
นู่นบินแล้วฟิวรูไปไหนแล้ว ว่าว่าอะไรมันบินชนเมื่อกี้
เนาะ แต่คือว่าแล้วลำโต
ดูต้นมะขามออกดอกหมดแล้วเนี่ย เนี่ย
จนสิเป็นหมากเลยนะ
ครับ อยู่ที่ไหน
ดู
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวสำรวจวัว อยู่ครบไหม
ครบบ่
สำรวจวัวเจ้าของ ควายก็นอนแล้ว
ป่าเมื่อลุงปะเอาไพ่ไปคืนประดำ ไปคืนไก่น้อย เราก็เมื่อ คลิปนี้ก็ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณขอบคุณทุกทุกคนที่ติดตามสบายดี